สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปห้องเรียนนะครับ ชวนอ่านชวนคุยไพ่ทาโร่ วันนี้เราจะมา random กันนะครับ กับคำถาม ที่หลายๆคนถามมาเหมือนกัน มีส่งเข้ามาคำถามหลายคน คำถามนี้เลยขอเป็น random นะครับ เผื่อ อาจจะตรงกับใครหลายๆคนอ่าคำถามถามว่า การงานหลังปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไร มีหลายคนหลายท่านเข้ามาถามเลยนะว่า การงานหลังปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ขอให้ดูไพ่ทาโร่ให้หน่อยสิ โอเค เรามาดูกัน ทีนี้เรามาลอง ลองอ่านลองดูวัดฝีมือกันนะครับ ว่าเราจะแปลความหมายเหมือนกับที่ผมแปลหรือไม่นะครับ เรามานั่งดูกันนะ เรามาดูในเรื่องของตำแหน่ง ไพ่ random ก่อนว่า คนคนนี้ตัวตนเจ้าชะตาเป็นอย่างไรก่อน เพื่อดูพลังนะวัดพลัง ผมขอดูสองใบ อ่าไพ่สับมาเรียบร้อยแล้วนะ เราดูมาสองใบปุ๊บ สองใบนี้ขึ้นอะไรสี่ดาบ เอาดูใกล้ๆก่อนสี่ดาบ สี่ดาบกับสิบไม้ โอ้โห เป็นคนป่วยหรือเปล่า ที่ต้องทำงานหนักหรือเปล่า คุณอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายสี่ดาบ เจ็บไข้ไม่สบายป่วย แล้วต้องทำงานหนัก ตัวคุณเองเป็นบุคคลที่เจ็บออดๆแอดแอดแล้วต้องมาโหทำงานหนักหน่วง อย่างนั้นหรือเปล่า อ่าหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนวด การนวด นอนให้นวด หรือ งานที่เกี่ยวข้องกับการภาวนา มีไหม ภาวนารักษาศีลงานพวกนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะ งานเสียวเกี่ยวกับพวกสายพุทธ สายธรรม งานที่เกี่ยวข้องกับคน คนตาย เกี่ยวข้องกับคนป่วย คนไม่สบาย เกี่ยวกับการนวดการบำบัด เกี่ยวข้องกับการรักษา เออ บางคนบางท่านอาจจะเป็น อาชีพเฉพาะทาง นะครับ อาชีพเฉพาะทาง คลินิกเฉพาะทาง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือบุคคลที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ คนที่เข้ามาการรับการรักษาเฉพาะทาง ช่วงนี้คุณทำงานหนักมาก อย่างนี้เป็นต้น อ่าหรือตัวคุณเองก็ป่วยไข้ไม่สบายนี่แหละอ่า แล้วมันต้องอยู่ในสภาวะของสิบไม้ทำงานหนัก เรามาดูกันนะครับ random วันนี้การงานหลังปีใหม่จะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ทำงานหนักทุกคนและอยากพักผ่อนอันนี้ดีกว่า สำหรับคนที่อยากทำงานหนักและอยากพักผ่อน <laughs> อยากให้งานมันสบายขึ้นเอออยากให้งานมันเบาขึ้น อย่างเงี้ยแล้วก็มาดูการงานหลังปีใหม่จะเป็นอย่างไร โอเคเรารู้แล้วนะพลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะ ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินไม้ อัศวินไม้คืออะไรอ่ะมันมีเรื่องของการเดินทางใช่ไหม เกณฑ์ดวงเริ่มแล้วใบแรกมาก็เดินทางแล้ว เอ๊ะจะเดินทางไปไหนฉันจะเดินทางไปไหน เราก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหม ใบที่สอง สี่ไม้เท้าอ้าวมันต้องดีแน่นอนแหละ มันมีการเดินทางแล้วดีแน่นอน โอเคล่ะเราตีอัศวินไม้ว่าเป็นการเดินทางไปก่อน มันต้องมีการออกจากที่เดิมๆอ่ะนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมออกจากที่เดิมๆสี่ไม้ มันน่าจะเป็นเรื่องดีนะมันมีเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ การงานที่มั่นคงอ่ะเราถามเรื่องงานไพ่ก็ออกเรื่องงาน ใช่ไหมอยากได้งานมั่นคงใช่ทุกคนอยากได้งานที่มั่นคง อ่าโอเคเรามาดูต่อ เอาพายเรือแล้วหกดาบ ต่างถิ่นแดนไกล อ่า จะไปไหนกันล่ะ มีทั้งอัศวินไม้เดินทางแล้วก็หกดาบ จะขนย้ายเข้าของกันไปไหน <laughs> โอเคถ้าถ้าสามใบเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงออฟฟิศเปลี่ยนแปลง สถานที่ทำงานได้ไหม อืมเปลี่ยนแปลงที่สถานที่ทำงานโยกย้ายที่ทำงานได้ไหม เปลี่ยนไปทำที่อื่นที่มันใกล้บ้าน หรือจะกลับไปทำที่ภูมิลำเนาเดิม บางคนบางท่าน เดินทางไปทำต่างประเทศเออพวกบางทีพวกที่ทำงานนวดใช่ไหม ทำงานนวดบางคนได้ซื้อตัวถูกซื้อตัว ไปทำงานร้านนวดต่างประเทศอย่างเงี้ยเคยเจอนะเคยเจอนะ เออ ทำงานอยู่เมืองไทยนวดดีมากเลยฝรั่งขอซื้อตัวไปนวดที่ต่างประเทศเลย อย่างนี้เป็นต้นได้หกดาบมันเป็นเรื่องของต่างถิ่นแดนไกล อ่าบางคนบางท่าน ทำงานเสร็จทำงานแบบว่ามันอยู่ อยู่กันในกรุงเทพมันเหนื่อยลำบากใช่ไหมค่าครองชีพมันสูงอยากจะสบาย กลับบ้านกันกลับภูมิลำเนาเดิมได้ไหมล่ะอัศวินไม้ สี่ไม้เท้าหกดาบ กลับไปเปิดร้านเองที่บ้านต่างจังหวัด อ่า บางคนบางท่านก็ไปทำกิจการที่ ถิ่นกำเนิด ถิ่นที่จากมา หรืออาจจะไปที่ใหม่ ไปในจังหวัดที่เราอยากไปอ่ะ ใช่ไหม มีเรื่องของสามถ้วยเข้ามาด้วย มันมีเฮไงงานนี้มีเฮย้ายแล้วมีเฮ เปลี่ยนแปลงแล้วมีเฮเดินทางแล้วมีเฮ แสดงว่า คุณเอง หลังปีใหม่เนี้ยคุณเองอาจจะมีแผนมีแผนมีโปรเจกต์ที่จะเดินทาง ไปทำงานที่อื่น ทำงานต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลกลับบ้าน อย่างนี้เป็นต้น ไพ่ไพ่สุดท้ายตรงเนี้ยเป็น จัดจัดเมนต์เนี่ยเป็นไพ่ใบสรุปปิดสรุปก็คือมันเป็นโอกาส ปีใหม่ปีนี้ช่วงเนี้ยมันเป็นโอกาส โอกาสใหม่สำหรับเราเป็นโอกาสทอง ที่เราจะได้ขยับขยายกิจการ ขยับขยายปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ดังนั้นเราสามารถพยากรณ์ได้ว่าการงานหลังปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของที่ทำงานเปลี่ยนแปลงออฟฟิศ ย้ายที่อยู่ ย้าย เขาเรียกว่าอะไรอะ ย้ายถิ่นหลักปักฐานเพื่อไปทำธุรกิจ ใหม่ๆมีโอกาสตอนนี้ถ้าใครอยากจะ โยกย้ายอยากจะสับเปลี่ยนบางทีอะ บางคนก็ไม่ได้ต้องการจะโยกย้ายนะแต่ด้วย ที่ทำงานมีการขยายสาขาแล้วคุณเองอาจจะโดดเด่นสามถ้วยได้รับการสนับสนุน นะได้รับการ present ได้รับการอวยยศ ได้รับการโปรโมทจากเจ้านาย คุณเองก็จำเป็นต้องเดินทางไปเป็นผู้จัดการสาขาไปเป็นหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าแผนก คือขยับตำแหน่งที่มันดีขึ้น มีการโยกย้ายโอนโอน โอนย้ายถ่ายเทหน่วยงานกรมกอง ได้ไหม เออ โยกย้ายหน่วยงานโยกย้ายถ่ายเทกรมกอง บางทีอ่ะมันผมมองว่าบางทีอาจจะเป็นการยุบหน่วยงาน ยุบหน่วยงานของคุณแล้วคุณก็ไปสังกัดหน่วยงานใหม่ อย่างนี้ได้นะครับ ขอปิดจ็อบสองใบ เมเจเชียนขึ้นมา กับ สิบเหรียญขึ้นมา แล้วก็ไอ้นี่ขึ้นมาเมื่อกี้มันติดมานะไม่ได้ตั้งใจหยิบมาก็อ๋อไพ่นี้เขาอยากมาด้วยก็ให้เข้ามาหน่อย ปิดจ็อบมาเป็น Magician สิบเหรียญ Lover ได้ทำงานที่ถูกใจแน่นอน งานนี้พรหมลิขิตสวรรค์บัญชา พรหมลิขิตสวรรค์บัญชานี่ไง Judgment เราก็ไม่ได้เลือกใช่ไหม จับพลัดจับผลูเราไม่รู้หรอกใครเลือก God เลือกพระเจ้าเลือก แล้วก็มาคนเดิมเหมือนกัน เราก็ไม่ได้เลือกหรอกแต่เขาอะ ขีดเส้นทางให้เราต้องเลือกต้องมา เราเรามาเองไม่ได้หรอกแต่การมาครั้งเนี้ย มันดีต่อใจดีต่อความรู้สึก มัน มันอาจจะมีความอึดอัดใจบ้างเนี่ยอึดอัดใจบ้างในขณะที่โยกย้าย แต่สักพักหนึ่งมันก็จะปรับตัวได้ แน่นอนแหละทุกคน การที่เราจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่อยากทิ้งสิ่งเดิมมันรู้สึก เศร้าใจรู้สึกห่วงหาอาทรกับเรื่องเก่าๆแหมมีความผูกพัน แต่เมื่อไหร่ได้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันก็รู้สึก ห่วงหาอาทรเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นสิบเหรียญ เมจิเชียนข่าวดีมันเป็นโชคของคุณน่ะ ความรู้สึกดีๆเต็มเปี่ยม เปี่ยมล้น อ่าสิบเหรียญถ้าไม่ได้มองในเรื่องของความรู้สึกดีๆ มันเรื่องของการเงินที่จะเพิ่มขึ้น อ่ารายได้ มันเป็นแหล่งที่มาของรายได้ที่มันจะเพิ่มขึ้น อ่ามันเป็นข่าวดีที่คุณควรจะยินดีปรีดา ยินดีที่จะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในที่นี้เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง โชคชะตาก็จะเป็น แรงผลักดันเปลี่ยนให้คุณไงถ้าตัวคุณไม่เปลี่ยนโชคชะตาก็จะเปลี่ยนให้ แต่ถ้าตัวคุณรู้ รู้ล่วงหน้าคุณเปลี่ยนแปลงเองเลยมันก็เร็วขึ้น แต่ถ้าคุณเองไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรรอจังหวะเวลาชีวิตให้โชคชะตาให้โชคชะตาพาไป มันก็มีผลช้าหน่อย อ่ามีผลช้าหน่อยแต่ถ้าคุณไม่ได้เร่งรีบอะไรก็เป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ อะไรจะเป็นอะไรจะเกิดมันก็เป็นไปตามนั้นแหละ เราแค่รักษาสภาวะการสภาวะใจของเราให้นิ่งให้สงบมีสติ แค่นั้นเองอะไรจะเกิดขึ้นก็แก้ไปตามนั้น ไม่ได้ทุกข์ก่อนเวลาหรือผ่านมาแล้วก็ทุกข์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนักเรียนนักศึกษานะ keyword สำคัญในในในตอนนี้คือ ไม่อยากให้ทุกข์ในอนาคตคือเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นบางทีเราก็ทุกข์ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่อยากให้ให้ทุกข์กับเรื่องอดีตที่มันผ่านมา เอ่อขอให้เราอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันมันจะเหนื่อยมันจะยากมันจะลำบากยากเย็นแสนเข็ญยังไงเราก็ต่อสู้ของเราไปได้ แต่ถ้าเรากังวลถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หกดาบเขาบอกแล้วมันมีภาวะของความกังวลใจ แต่หกดาบมันก็คือสภาวะของการทำดีที่สุดแล้วดีในตอนนี้ดีในตอนนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร บุญจัดสรรนะ โอเคแหละแต่แต่คำถามเนี้ยหลังปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรคือมันมีข่าวดีสำหรับทุกคนแหละมันเป็นช่วงของการต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เพราะคนเรา ไม่หยุดนิ่งครับ คนเราอยู่กับที่ไม่ได้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ มันถึงจะมีชีวิตชีวาไง นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ชวนอ่านชวนคุยไพ่ทาโร่วันนี้นะ หวังว่านักเรียนนักศึกษาหลายคนน่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับ ขอให้บุญกุศลความรู้ที่ได้ ตกถึงแก่ทุกๆท่านขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ จบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ